สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนมากินข้าวนำกันพี่น้องป่นปลาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ส้มผักพี่น้อง อันนี้ก็หมักแตงหมักถั่วหมักแข้งในกกพี่น้องเอามากับเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องเพื่อจะได้กินข้าวเบิ่ง ใบบุญกันนะ
ขอเป็นขออยู่
เบิ่งมือนี่มีแต่ขี้ทรายนี่ลูก
เบิ้ล
นะโมกับพวก
นั่งนี่ ดูนั่งนี่
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ที่เมืองมองดูโบสถ์บักอุ่นหน่อยก่อน นั่งนี่ มา
เพิ่นย่านได้มาฮอดแจโต๊ะใบบุญ
แล้วกระจอยกันนะ กันลูกใหญ่ นั่งนี่
สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน
กินข้าวนำกันพี่น้อง
มาแม่กินข้าว แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
ที่ข้าวเวลาไปมุงไว้มุงไว้ ไว้มุงไว้มุงไว้มุง
ป่าแซ่บเลยอันนี้ตักเข้าไป จะกินมั้ย สละมุกด้วยค่ะ
มุกได้ใส่มามีใบบุญมาแม่ป้อนมาลูกมา
กินมันไหม
สบายดีพี่น้องมาทุกผู้ทุกคน มาลูกมา
แซ่บ
มาแม่ป้อนมา อ๋อจุ๊บจุ๊บ
ปลาเรียกน้องบนกับข้าวเลยนะ
มาป้อนมาให้เขาป้อน
เขา มีน้ำต้มปลา
นั่นแหละต้ม
ไม่ใส่จาน
อันลูกอ่ะ
สบายดีป่ะลูก
บ่กินซะ
เป็นบ่
บ่อิ่มเลยไปจักบ่
อันนี้แต่น้ำนมแม่บนเช้า
อิ่มไปจัก มาพี่ลูกมาป้อนมา มาพี่มาหลานมา เอาแตงให้ บ่กินละ
ครับพี่ปาน
ต้มผัก
ลาบข้าวเนาะลาบข้าว
ลาบผู้นั้นผัดบ่มีมาแข้ง
เครื่องบกครบเอาไปตลาดมาเพียงข้าวซื้อมาละ
เครื่องบ่ครบมันบ่แซ่บ
ได้บ่ยามนี่น้ำบกมัน คือยามฝนตก
นี่นะ
ยามนี่แหละเท่า
น้ำนี่
ยามฝนแล้วมันบกคักเพราะว่าฝนตกลงไปแล้วเท่ามัน
เปื้อน
ยามน้ำแห้งไปนี่นะเขา
น้ำนี่เช้าน้ำสะอาดเช้าสะอาด
เออ เดี๋ยววันนี้ยามฝนแล้วน้ำมันไหลหมกยาวเนาะ
บ่เกี่ยวเลยลุง มันขุ่นเวลาน้ำฝนมันเซาะที่ดินลง ยามนี้แล้วมันแห้งแล้วมันอยู่
เราน้องกับจิ้มแซ่บ ข้าวอ่อน น้ำจางอะแซ่บ ข้าวน้ำจางอะแซ่บ ข้าวน้องกับ ເຮົາເຫັນເຂົາໄປເອົາເທົາ ນ້ຳຂຸ່ນໆ.
ມັນເປັນແຕ່ລະບ່ອນ ບາງບ່ອນກໍໃສ.
ເທົານ້ຳໜອງບໍ່ກິນ.
ເທົາບວກນະແມ່ ເທົາ.
ເອົານ້ຳໄຫຼ.
ຄັນເທົານ້ຳຫ້ວຍລະ ນ້ຳນັ້ນ
ຫ້ວຍ ນ້ຳໄຫຼ ນ້ຳຄຳນະ ມັນໄຫຼຢູ່ເລີຍນະ ນ້ຳບໍ່ຄ້າງຫັ້ນແຫຼະ ເອົາກິນໄດ້.
ສະອາດບໍ່?
ບາງຄົນກໍ ສະອາດ ບາງຄົນກໍບໍ່ລວກເລີຍເນາະ ບໍ່ລວກຈົນມອດ.
ຂ້ອຍເສີບ ຄັນບໍ່ສຸກຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ ຂ້ອຍເອົາ.
ຢາກໄຂ່ປີ້ງເນາະ.
ມາຂ້ອຍຂົ້ວຈົນສຸກ ກົດອັບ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 .
ຈ້າ ເຮົາໄປເອົາ ໂຕມັນຍັງເຫັນຢູ່ໃນນັ້ນ ເວລານ້ຳມັນບໍ່ ຄັນເອົານ້ຳບ່ອນມັນອັນບໍ່ໄຫຼອະ. ຄັນເອົາບ່ອນນ້ຳໄຫຼແລ້ວບໍ່ມີ. ຢູ່ບ້ານກໍມີບ່ອນເອົາຄືດຽວ ແຕ່ທາງເຂົ້າບ້ານເຂົາກໍກິນ ເຂົາເອົາບ່ອນມັນໄຫຼ ເຫັນບໍ່ ບ່ອນລະຈາກຈາກຢູ່ໃນທາງໃຕ້. ໄປຢູ່ບ່ອນທີ່ຂົວຂ້າມ ເຂົາກໍບໍ່ເອົາຫຼາຍ ເທົາມັນຈົນຂຽວ ເຂົາກໍບໍ່ເອົາ. ມັນເປັນນ້ຳອັ່ງ.
ຢູ່ຫ້ວຍເຢັນກໍເປັນຕາກິນຢູ່ ນ້ຳໃສໆຢູ່.
ກິນບໍ່ໄດ້.
ກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເທົາບໍ່ຢູ່ຫັ້ນກິນບໍ່ໄດ້.
ກວດກັນນະ.
ຈັກເຄີຍເຫັນເຂົາເວົ້າຢູ່ວ່າກິນບໍ່ໄດ້ ເທົາຢູ່ຫ້ວຍເຢັນກິນບໍ່ໄດ້. ຄັນຍັບລົງມາ
ຫ້ວຍເຈົ້າ
ຄັນຫ້ວຍເຈົ້າພຸ້ນລະໄດ້ ທາງເຂົ້າບ້ານເຮົາພຸ້ນ
ເອີ ມັນກໍຕ້ອງ
ນ້ຳໃສໆ.
ເອີ ຢູ່ຫັ້ນລະກິນໄດ້ ເທົາຢູ່ຫັ້ນ ເທົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເຫັນແລ້ວກິນໄດ້ທຸກບ່ອນໄດ້ ຕາກິນບໍ່ໄດ້ໄດ້ ເທົາຢູ່ຫ້ວຍເຢັນໄດ້ ຂຽວຈະຂຽວຢູ່ຫ້ວຍເຢັນນະ.
ມັນເປັນຫຍັງ
ມັນເປັນພິດບໍ່ ຫຼືເປັນແບບໃດ?
ມັນເປັນເທົາໂຄນ ເທົາບໍ່ຈັກ ເຮົາກໍເວົ້າບໍ່ຖືກ.
ເທົາມັນຢາກເປັນໄຂ່ນະ ເຮີ້ຍ ມັນເປັນຫຍາບໆ.
ກະລິບເນາະ. ເອີ ໄກ່ນະ
ເຂົ້າເຕົາແລ້ວ ໃກ້ຊິເຂົ້າໝໍ້ລະ.
ຈະເບິ່ງໂຊກໄກ່ບໍ່?
ຍັບ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາດິ
ຕົກມາຫາ
ອັນນີ້ຈະນຳລົງດິນລອດຊະນະ. ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ໝົດແລ້ວ
ພີ່ຈະເບິ່ງຈະລອດ ອັນນີ້ ເອົາ ໂຍກນີ້
ເອົາລູກ ເອົາ
ໂຍກນີ້
ລູກເອົາເຂົ້າເດີລູກ ເອົາ.
ເອົາລູກ.
ໂອ້ຍເດ້ ຜູ້ນີ້ເນາະ.
ເຂົ້າເນາະ.
ເບິ່ງບັດອີ່ມຈັກໜ້ອຍຊິຮູ້. ຢ່າລູກ ຢ່າ ຢ່າເອົາຕີນຂຶ້ນ ຢ້ານຕົກລະ. ເບິ່ງແມ່ຍັບ ຍັບບໍ່ໄດ້ ແຮງບໍ່ພໍມັນ.
ຍາມນີ້ฉัນກໍອຶດ ອຶດແນວຫາ ບໍ່ຄືຍາມຝົນ.
ບ້ານເຮົາກໍຜູ້ແດງຍາມ
ກັບປ້ານ້ຳກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍລົງໄປເອົາອີກ.
ຜູ້ແດງຂຸດຂຽດຍາມນີ້
ເລິກບໍ່?
ຂຸດ ຕື່ນ
ຂຸດກະປູບໍ່ໄດ້ກົບ.
ขุดกะปูก็ได้กบพี่น้องเอ้ย มหาไซเฮา
เฮ้ย แม่เอาน้ำให้นะ ลืม ยืนดีๆ เออ ยืนดีๆ
เอาลูกอ่ะ เอาละอ่ะ หมดเลย เอาเลยลูกอ่ะ เอาละ เอา
น้ำแกงเขาจงเนี่ย
เผ็ด เผ็ดกับเผ็ด
ส้มผักมันกับส้มผลนะ
พอดี
เจ๊ เอาละ เอาน้ำนี่
กินเอง สบาย น้องบ่ได้เป็นเอาจับจอกกินจ้ะ
บ่กินบ่
กินเอากินน้ำบ่ได้เป็นจ้ะ มันเถอะ จับกินเอง
ป้อนก็บ่กิน
นั่งด้วย
มันยกมาให้เนี่ยบ่กิน ยากเอาเองเฮ็ดเอง
ยกเอง
ไอ้บ่เข้า
ว่า
ย่ำบ่ได้ลูก ลูกแข้วหากัน
เอาอยู่อ่ะ ไม่เลย เอาลูกเอา ละ นี่ บ่กินบ่
กินแล้วเลย เบิ่งล้างเลย
มันนอนบ่แม่นบ่ มันนอนบ่
ลิ้นเลย
กินนม
บ่ให้
บ่ให้
คนงามข่อย
เอา
เฮ็ดได้ล่ะ อยู่
ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้พ้อคลิปหน้า
เอา เอา
สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย สบายดีลูก บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า
อยากนอนลงนี่นะพี่น้องเอ้ย
เอา